ครับก็สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนะวันนี้ก็พบกันเช่นเคยครับเดชคนเช่าพระนะครับในช่องทางการติดต่อนะครับหลายๆท่านส่งมาทางข้อความ แต่ทางข้อความเนี่ยดูไม่ค่อยชัดนะ แนะนำว่าให้ส่ง มาที่ บ้านเขียวครับ อ่าใช่มีแอดนำหน้านะครับแล้วก็ตามนี้เลย อ่า <laughs> คือข้อความผมไม่ได้เข้าไปอ่าน นะครับข้อความผมไม่ได้อ่านเพราะว่าเข้าไปแล้วภาพไม่ชัดครับสู้ อ่าบ้านเขียวไม่ได้ นะวันนี้ผมเปิดพระของ เอฟ ซี นครปฐมก่อนท่านแรกนะครับ อันนี้คือ ไม่ได้ขอดูนะ แต่ว่าพี่ชายนะส่งมาให้ให้ชมเลย นะครับ จริงๆแล้วผมจะคัดนะครับในการส่งพระมาเนี่ยผมจะคัดเพราะว่าจะได้ไม่เสียเวลานะครับส่งมาส่งกลับ พอดูทางรูปก็ดูออกแล้วครับพี่ อ่าใช่ครับ ก็เห็นกันอยู่แล้วครับเห็นกันประจำอยู่แล้วส่งรูปมา มีบางกรณีเท่านั้นครับที่ อ่าองค์ที่บอกยังไม่ชอบเนี่ยพอส่งมาแล้ว ผมไปได้นะครับ มีน้อยครับ น่าน่าจะหนึ่ง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ได้อยู่นะครับก็มีหลุดอยู่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะ ก็ด้วยอ่าด้วยภาพด้วยครับมุมกล้องด้วย บางทีองค์จริงก็อย่างที่บอกนะครับว่า แต่ถ้าถ่ายรูปชัดนี่คือมองออกครับถ่ายรูปชัดนี่มองออกเลย อ่าดูก่อนนะ อันนี้เอาพระ ของ ของเพื่อนนะมามาให้ชมด้วยแหละครับไม่ใช่แต่พระของพี่เขาคนเดียว อาจจะไม่ได้ส่องนะเพราะว่าผมจะเลือกดูครับ อาจจะไม่ได้ส่องให้ดูเพราะว่า เจ้าของพระน่าจะไปต่อนะเจ้าของพระน่าจะไปต่อ อ่าคนชอบวัดดวงเยอะครับคนชอบวัดดวงเยอะลองดูครับ มีหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดองค์ครับไปทีละองค์ ลุ้นไปทีละองค์ครับ อันนี้ผิดเนื้อ อ่านี่ครับอันนี้คือ คนละ อย่างกับที่ผมเล่นนะ อ่า ถ้าเล่นใหม่ๆก็โดนครับเล่นใหม่ๆก็โดน อันนี้ก็เช่นกันครับ บางขุนพรหม เนื้อแบบเหลืองนวลๆนะครับ อันนี้ก็ไม่เก่านะครับ ไปสององค์แล้วนะ เจ็ดองค์นี้หายไปสองนะครับพี่ลุ้นต่อนะ <laughs> เจ้าของพระก็ลุ้นต่อครับ โอ้ย ไปไม่ได้พี่อย่างนี้ผมไปไม่ได้ครับ เนื้อไม่ใช่ครับเนื้อไม่ใช่ อ่าไม่ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ใช่ต่างวัดด้วยนะครับ <laughs> ไม่ใช่ต่างวัดแล้วที่ไหนอาจารย์น่าก็น่าจะรู้ๆกันอยู่นะครับ ไม่ใช่นะครับ เจ้าของพระเอากลับไปเป็นเนื้อองค์ครูได้เลยนะครับ เนื้อองค์ครูไม่ใช่พระ <laughs> ไม่ใช่พระดีนะ อ่า ไม่ใช่ไม่ใช่ครับ ไอ้ยา ไม่ใช่ครับ โอ้ย ดูใหม่พี่ดูใหม่ดูใหม่นะครับ ดูใหม่ครับ นี่ไม่ไม่ไม่เก่านะพี่ไม่เก่านะ ผมแจ้งก่อนเลยครับ พระชุดนี้ฟอร์มพระเป็นไงครับ ดูง่ายมากนะ อ่า คนที่ดูพระตามผมนี่ผมว่าดูง่ายครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมยังเปิดไม่หมดนะ แต่ผมให้ดูเนื้อของพระก่อนนะครับ เห็นไหม น่าจะดูง่ายนะ อ่าปกโพ ปกโพ ก็ผิดเนื้ออยู่ครับ ไม่ใช่ โอเคครับพี่ชุดนี้ดูง่ายครับพี่ อ่ะส่งกลับนะครับ ไปต่อ อ่ากล่องต่อไปครับ กล่องต่อไปนี่มาจาก อุดรครับพี่อ๋อพี่ท่านนี้โทรมานะครับ มาเมื่อวานนะพี่มาเมื่อวานเมื่อวานวัน วันไหนวันพุธครับพี่ เอฟ ซี โทรมาอยู่ว่าส่งของมา สามวันแล้วนะครับ ก็วันพุธครับมาถึงวันพุธเมื่อวานนี้เองนะครับก็ขอ ชมเอาองค์เดียวเหรอ ผมนึกว่าสามองค์ นะ มาองค์เดียวครับโอเคนะพี่ใส่ใส่แบบนี้มาดีนะ เอฟ ซี พี่ชายที่อุดรนะครับ อ่ะ คือต้องบอกก่อนว่า ไม่ใช่ <laughs> หน้ากล่องไม่ใช่นะ ด้านในนี่เป็น เป็นสมเด็จนะครับพี่ โอเคครับใส่อย่างนี้ก็ดีครับเพราะว่า พระเนี่ยขยับไม่ได้เลยนะครับแล้วก็โอ้โหใส่ทิชชู่ด้วยใส่ซองด้วยโอเคครับขอบคุณมากๆครับ นี่ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์นะ ปลอดภัยล้านเปอร์เซ็นต์เลย ไอ้ยา ไม่ใช่ครับพี่ ครับไม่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 ใช่ครับไม่ใช่ นะครับไม่ไม่ใช่เนื้อบางขุนพรหมครับไม่ใช่ครับ โอเค นะครับพี่ขอบคุณมากๆครับเพราะว่าถ่ายรูปมา ตัวผมอะมองไม่ชัดครับอ่าผมอยากดูเนื้อนะครับผมอยากดูเนื้อ แต่พอมาแล้วคือคนคนละเนื้อกับที่ผมเล่นครับพี่ อ่าไม่ไม่ใช่แบบที่เล่นครับ โอเค ส่งกลับนะพี่ ครับขอบคุณมากครับ อ่าผมส่องเนื้อให้ดูนิดนึงครับอ่าองค์องค์นี้พระถูกล้างมานะครับพระถูกล้างมาแต่ว่าพระเนี่ยผิดเนื้ออยู่นะครับถ้าเราดูใหม่ๆเนี่ย เราจะแยกไม่ออกครับ แต่ถ้ามองไปเรื่อยๆครับศึกษาไปเรื่อย เราจะรู้เลยว่าสมเด็จ ผิวเนื้อคนละอย่าง นะครับสมเด็จผิวเนื้อคนละอย่างเลย นะครับ อ่า อันนี้ไม่ใช่เนื้อที่ เล่นหาครับไม่ใช่เนื้อที่เล่นหา โอเค อ่ะต่อนะครับเปิดพระสองกล่องแต่ว่าไม่ไม่ได้พระนะก็เลยเอาพระที่ เคยบูชามาก่อนหน้านี้นะครับของ เอฟ ซี สมุทรปราการถ้าใครยังจำได้นะครับ เช่าเพราะเห็นว่าเป็นพระเนื้อแท้นะครับแล้วก็หลายๆท่านนะคือเช่าพระเห็นเป็นเนื้อแท้แหละเช่ามาก่อนแต่ยังไม่ชัวร์ว่าเป็นที่ไหนนะครับอย่างยกตัวอย่างองค์นี้นะครับ คือเห็นเนื้อของท่านเนี่ยเป็นพระปีลึกนะครับเป็นพระปีลึกพระพุทธชินราชนะครับ องค์นี้คือ เป็นในยุคของอินโดจีนนะครับ อ่ะก็ช่วงปีแปดสิบกว่าๆนะไอ้แปด แปดสิบต้นๆนะครับองค์นี้นะเดี๋ยวผมพาไปดูเนื้อครับ กับองค์นี้ครับที่วันนี้นะก็ได้มาจาก เอฟ ซี พี่ชาย อ่า จำจำจังหวัดไม่ได้ต้องขอโทษครับวันนี้ผมเอามา เปิดประมูลนะครับเปิดประมูล ราคาเริ่มอยู่ที่หน้าโพสต์นะครับ ราคาเริ่มกับราคาปิดด่วน องค์นี้เนื้อหาสมเด็จม้วนนะครับสมเด็จม้วน พิมพ์หลวงศิษย์ นะครับ องค์นี้เนื้อเหลืองจัด นะคาบอายุนะครับคาบไข่คาบอายุเนี่ย สีเหลืองเลยนะครับ อ่าไม่มีกรอบครับพี่ องค์นี้ไปแบบ อ่าใส่ตลับเลสไปให้ครับใส่ตลับเลส ของพระสมเด็จนี่แหละครับไปให้ องค์นี้เจ้าของเลี่ยม น่าจะไม่ได้เลี่ยมด้วยนะ คล้ายๆกับใช้เชือกล้ออ่า เนี่ยใช้เชือกร้อยแล้วก็ใส่ขึ้นคอเลยเห็นไหมครับรอยรอยเชือกหันขึ้นกับหันลง เห็นไหมครับเนี่ย เหมือนเป็นถักแล้ว รอยรอยเชือกวิ่งนะครับพี่ อะไรเนี่ยเมื่อเมื่อเมื่อกี้ผมก็ไม่ได้สังเกตนะ เนี่ยเหมือนถักเชือกวิ่งฝั่งนี้กับฝั่งนี้ครับ อ่าเนี่ยนี่ครับเหมือนเหมือนเหมือนใส่ขึ้นคออยู่ตลอดเวลานะครับ โอเค ราคาเริ่มราคาปิดด่วนอยู่ที่หน้าโพสต์ครับอ่าลองดูครับ อยากดูเนื้อหาของท่าน ก็ลองดูครับลองดู ถ้าไม่มีปิดด่วนนะครับก็จะปิดช่วงเวลาสามทุ่ม ห้านาทีถึงสามทุ่มสามสิบห้านาทีนะครับอันนี้ผมดูของ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับพี่ ก่อนหน้านี้เช่าเพราะชอบนะเพราะเห็นว่าเป็นพระเนื้อแท้แล้วเป็นพระปีลึก นะครับ อันนี้ก็พระพุทธชินราชนะครับอินโดจีน เนื้ออินโดจีนนะอ่าเดี๋ยวผมพาไปดูครับเนื้ออินโดจีน เห็นหลังก่อนให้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 ดูหลังนิดนึง นะครับนี่หลังนะครับ นี่นะครับหลังในช่วงยุคอินโดจีนนะครับ ดูด้านข้างนะครับ คือเห็นแล้วแหละครับว่าเป็นพระแท้นะครับแท้แบบ ดูง่ายด้วย แต่ อ่าใช่ครับแต่ที่ไหนนะครับอ่านั่นแหละตอนตอนแรกที่เช่ามานะครับก็คือ อันนี้ก็ไว้ อ่าครับ พระพุทธชินราชนะครับ เนื้อสมเด็จ อ่าโอเคครับคือก่อนหน้านู้นผมเช่ามาเนี่ย ผมเฮ้ยพระองค์นี้แท้แน่นอนนะครับแท้แน่นอนแต่จะเป็นช่วงไหนแค่นั้นเองนะครับอันนี้ผมก็เลยเอาเนื้อหามาลงให้ชมครับของ เอฟ ซี สมุทรปราการนะครับ ขอบคุณมากๆครับ เอาองค์องค์นี้ไม่ไม่ได้แบ่งครับองค์นี้ไม่ได้แบ่งก็ อ่าไว้ให้ ไว้ให้ลูกสาวครับไว้ให้ลูกสาว <laughs> ครับ โอเคขอบคุณมากๆครับ